ค่ะซันซันนี่สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนะคะ หัวข้อที่ว่าคุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหน เดี๋ยวเรามาถามไพ่กันเลยนะจ๊ะ ค่ะคุณมีผลต่อใจเขา คนนั้นมากแค่ไหน คุณต้องการ ถามใครก็ให้เอาจิตนะคะ คิดถึงหน้าของคนคนนั้นนะคะ จะเป็นใครก็ได้ที่คุณอยากจะถามว่าคุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหน เดี๋ยวเรามาถามไพ่กันเลยจ้า The Sun นะคะ Oh my god The Sun ขึ้นใบแรกนะคะ จะบอกว่าคุณมีผลต่อใจเขามากที่สุดเลย คือตื่นมานี่คือเขาก็จะคิดถึงคุณคนแรกนะ ใครที่ ที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ค่ะ คุณมีผลต่อใจเขาแบบ The Sun นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ เขามองเห็นคุณเป็นแสงสว่างให้กับเขา แล้วก็เป็น เหมือน เริ่มต้นวันใหม่ๆอ่ะ ที่เขาจะไปทำงานหรือเขาจะไปไหนก็แล้วแต่ เขาจะคิดถึงคุณเหมือนคุณเป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ วันนี้จะมีเสียงน้องแมวนะคะ เป็นพิเศษนะคะ ป่วนอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาถามไพ่ต่อนะคะ ว่า คุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหน ใบที่สองเลยจ้า โอ้โห my god Ten of Wands นะคะ คุณมีผลต่อใจเขาแบบ ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะคะ The Sun มาคู่กันอย่างนี้นะคะ มีผลที่แบบ ทำให้เขามีแรงใจแรงกายในการจะไปทำงานไปเรียนไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณเหมือนเป็นแรงใจให้กับเขาอ่ะ เขามองเห็นคุณเป็นไอดอลก็ได้นะคะ คุณจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรก็ได้นะ ที่จะเป็น คือ เป็นใครก็แล้วแต่ที่ที่สามารถจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันก็ได้นะ แต่จะบอกว่าคุณคือ เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตในวันต่อไปของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อเลยนะคะ คุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหนนะคะ โอ้โห Wheel of Fortune คือเขาไม่สามารถที่จะละสายตาจากคุณได้เลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะละความคิดถึง และความห่วงใยใดๆก็แล้วแต่นะคะ ในทุกๆวันนี่คือคุณเหมือนเป็น เป็นเหมือนนาฬิกาให้กับเขาอะค่ะ คือ เขาสามารถไปต่อในวันใหม่ๆเนี่ย ก็คือต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ เนี่ย เท่าที่ดูนี่คือ เขามุ่งมั่นตั้งใจนะคะ จากน้องแมวภาพใบนี้นะคะ เขา มุ่งมั่นมากๆเลยเห็นไหมคะ คือการที่เขาจะใช้ชีวิตในวันต่อๆไป คือถ้าไม่มีคุณนี่คือเขาอาจจะไม่มีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิต หรือว่าจะเดินหน้าต่อ ในหนทางที่เขาต้องต้องอยู่อะค่ะ ไพ่หน้านี้นะคะ จะบอกว่าเป็น Random จะเป็น Random ของใครนะคะ แต่จะบอกว่าค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะ ใครคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงเขาอยู่นะคะ คือ คุณนี่คือจัดเต็มเบอร์แรงนะคะ แล้วก็จะเป็นคนเดียวด้วยที่เขารู้สึก เหมือน มีผลต่อหัวใจเขามากๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่ต่อ สุดยอดเลยค่ะ คุณเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับเขามุ่งมั่นในการตั้งใจนะคะ ที่จะใช้ชีวิต จริงๆเลยค่ะเนี่ย Seven of Pentacles นี่คือคุณเป็นแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่มากๆ คุณจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ หรือคุณจะเป็นคนดัง เอ่อ จะเป็นคนที่รู้จักหรือจะเป็นคนคุยนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ แต่คุณคือ แรงบันดาลใจนะคะของเขา เขาอาจจะเอาคุณเป็นไอดอลก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนดังมาฟังก็ได้ เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วมาฟังนะคะ เพราะว่ามี The Sun ขึ้นด้วยเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความแบบ perfect อะ หน้าตาก็ดีอยู่แล้ว หุ่นก็ดีอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับการงานที่มั่นคงแล้วก็ เหมือนเป็นการงานที่ที่ดีอยู่แล้วนะ หน้าที่การงานของคุณที่ที่ดูจากหน้าไพ่ตอนนี้นะ เขาก็จะมองคุณเป็นไอดอลได้นะคะ คุณเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่เขาอยากจะเดินตามคุณก็ได้ เพราะเขาเห็นชีวิตของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ perfect แล้วนะตอนนี้ คือ The Sun ขึ้นไปแรกแล้วพร้อมกับไพ่การงานของคุณค่อนข้างจะดีเลยนะ มีการงานเบอร์สิบ จัดเต็มมากๆนะคะ พร้อมกับ Wheel of Fortune นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ คุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหนนะคะ โอ้โห Hierophant สุดยอดนะคะ ไพ่หน้านี้เป็นของใครนี่จะบอกว่า perfect มากค่ะ คุณเป็นเหมือน เออ เป็นเหมือน God ของเขาอะค่ะ เป็นเหมือน เออเหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่มีความ ความน่านับถืออะเป็นคนที่มีความน่าเกรงใจ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่ ไพ่หน้านี้อ่ะจะบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ดูมีความน่าเกรงใจน่าเกรงขามนะคะ ดูเป็นคนที่มีบารมีในตัวเอง แล้วคุณอาจจะเป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระนะ จากไพ่ใบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้องแมวตัวนี้ได้มองคุณ เป็นไอดอล คือจากนกฮูกตัวนี้จะเป็นเหมือน เขาอาจจะชอบอยู่กลางคืน เขาอาจจะชอบคิดถึงคุณในเวลากลางคืนก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมองว่าคุณเป็นคนที่อาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระ หรืออาจจะเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญอะไรแบบนี้ เขาอาจจะเดินสายตามคุณ คุณอาจจะเป็นนักปฏิบัติก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนชอบถือศีลปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเดิน เหมือน ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ อยู่ในโหมดอาจจะชอบแบบความมืด เออเขาอาจจะชอบในสิ่งที่ มอมเมาในสิ่งที่ไม่ดีก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้จะเป็นเหมือนเดอะมูนขึ้น แต่คุณอาจจะเป็นเหมือน เติมแสงสว่างให้เขา ให้เขาเหมือนเดินในทางที่สว่างมากขึ้นนะเออว่าง่ายๆนะคะ ในอดีตคนคนนี้นะคะ ที่คุณคิดถึงเขาอาจจะเดินทางในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะ อาจจะเป็นพวก ชอบเล่นการพนันก็ได้ และอาจจะชอบเกี่ยวกับหมกมุ่นในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีอะค่ะ ด้านเทาๆนะ อาจจะเป็นพวกผู้หญิงก็ได้ หรืออาจจะเป็นพวกติดเกมก็ได้นะคะสำหรับนักศึกษาอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็น เอ่ออะไรที่มันทำให้รู้สึกแบบ เหมือนทางเดินที่มันจะมืดๆหน่อยอะแต่คืออันเนี้ยคุณเป็นเหมือนแสงสว่างให้เขานะคะ เป็น The Sun เป็นเหมือนผู้ชี้ชะตานำทางให้เป็นเหมือนไอดอลอะค่ะ อยากจะเดินตามคุณนะคะ เพราะคุณเป็นแสงสว่างแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีอะเขาอยากจะขยันเหมือนคุณอะเออประมาณว่ากระต่ายนี่ก็เป็นคนที่อะไรที่ขยันนะ คืออาจจะบอกว่าคุณอาจจะเป็นนักแบบ ชอบทำงานชอบเข้าวัดชอบ เหมือนทำให้ตัวเองอะค่ะ มีชีวิตที่ดีอย่างคุณก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่ต่อนะคะ จาก Random นี้ ห้าใบค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ขยายข้างล่างนะคะ เป็นยังไงต่อนะคะ หืม Judgment คุณอาจจะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วแต่แต่นะคะ ค่ะ จากหน้าไพ่นี่คือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบความยุติธรรมนะคะ ใครที่ เข้ามาหาคุณนะคะ แล้ว อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายจิตไม่สบายใจเนี่ย คุณก็อาจจะแบบ เหมือนเหมือนอาจจะไม่ให้ความยุติธรรมกับเขา คุณก็จะเดินหน้าออกมาก็ได้นะ จากใบนี้เห็นไหมคะ น้องแมวเนี่ยเขาบ่งบอกว่ามีไพ่สามดาบขึ้น ในอดีตของคุณอาจจะเป็นอะไรที่ บาดเจ็บมานะ เกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ไว้ใจอะไรก็แล้วแต่ เป็นเพื่อนเป็น ครอบครัวเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยไว้ใจเขา แต่ คุณได้เดินออกมาจากความไม่ยุติธรรมอันนั้นนะคะ เท่าที่ดูคุณต้องเป็นคนที่ มีความยุติธรรมสูงเลยนะ ใครที่จะมาดีกับคุณ คุณก็จะแบบให้ความยุติธรรมกับเขา แต่ถ้าใครที่มาไม่โอเค คุณน่าจะ เหมือนตัดเขาออกจากชีวิตไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเดินหน้าออกมาแล้วนะคะ อาจจะมาปรับโหมดตัวเองนะคะ มีการ transform ให้ตัวเอง เป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นจากไพ่ในใบนี้นะคะ น้องแมวมีความมุ่งมั่น ตอนนี้เขากำลังมุ่งมั่นหาความสำเร็จนะคะ สิ่งที่ดูหน้าไพ่ตอนนี้ The Sun มาขยายนะคะ คุณน่าจะกำลังบ้างานอยู่ได้ด้วยนะคะ เออบ้าธุรกิจหรือการเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมุ่งมั่นนะคะ หรืออาจจะเป็น เอออยากจะสอบ entrance หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะเป็นน้องๆในวัยเรียนที่มาดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหมือนคุณมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะไขว่คว้าความสำเร็จของคุณใน ในข้างหน้านะคะ วันข้างหน้าที่คุณต้องการจะเดินต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อไปนะคะ คุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหนนะคะ แต่เท่าที่ดูนี่คือ คุณมีผลต่อใจเขามากเลยค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าคบหาคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ให้ความยุติธรรมกับหลายๆคนได้นะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสองเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นนะคะ ที่อยากจะทำงานให้ได้รับความสำเร็จนะคะ เห็นไหมคะ มีไพ่สิบคทามาด้วยนะคะ คุณอยากจะ หมกมุ่นในการที่จะได้รับความสำเร็จนะคะ จากหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จขึ้นมานะคะ คุณมีผลต่อใจเขาคือเขาอยากจะได้ เหมือนเอาคุณเป็นตัวอย่างในการที่จะใช้ชีวิตของเขานะคะ เหมือนเขาจะดูว่า เอ้ย คุณมีความสำเร็จยังไงบ้าง เขาก็อยากจะที่จะ นำความสำเร็จที่ที่เหมือนคุณเป็นไอดอลค่ะ ให้เขาได้รับความสำเร็จอย่างอย่างคุณบ้างนะคะ เรามาดูไพ่ต่อ โห King of Pentacles นะคะ เขามองว่าคุณนี่ อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวของคุณอาจจะมี มีเงินนะคะ เขาก็จะมองว่า เหมือนเขาพยายามนะคะ อยากจะเป็นเหมือนคุณให้ได้อะค่ะ อยากจะได้รับความสำเร็จเหมือนคุณบ้าง ณ วันหนึ่งเขาอาจจะมีความคิดก็ได้นะคะ ว่าอยากจะเป็นเหมือนคุณให้ได้ ทำแบบคุณให้ได้ เขามองคุณเป็นไอดอลนะ เขาอยากจะได้รับความสำเร็จนะคะ ไขว่คว้าหา การเงินการงานของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางให้ครบเลยนะคะ โอ้โห Devil มาด้วยนะคะ Devil มา Devil มานี่คือเขาลุ่มหลงคุณมากๆนะคะ ถ้าเขาแอบส่องคุณได้ตอนนี้คือเขาส่องทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็นเช้ายันมืดอะค่ะ เขาส่องทุกเวลาที่เขาว่าง เท่าที่ดูนี่คือเขาหมกมุ่นกับคุณมาก เดี๋ยวไพ่ใบนี้ตกลงมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห Justice คุณคือเป็นสิ่งที่เขาแบบละสายตาไม่ได้เลย เขาค่อนข้างที่จะหวงแหนคุณนะ จากการดูอะ อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงได้ แล้วก็จะเป็นคนที่ชอบหมกมุ่น อาจจะเป็นได้ว่าหมกมุ่นในเรื่องของการงาน แล้วก็เรือนร่าง ถ้าเกิด เอ่อ น้องๆมาฟังนะคะ จะเป็น <laughs> อาจจะมี สิบแปดบวกนิดหน่อย ก็คือเขาอาจจะมองว่าลุ่มหลงเป็นพวกคลั่งรัก นะคะ คลั่งรักคนหนึ่งอะ คลั่ง คลั่งในตัวคุณได้ แล้วก็คลั่งใน ในการใช้ชีวิตของคุณนะคะ คือคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เขามองตอนนี้คือคุณเป็นไอดอลของเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เป็นเหมือนหน้า หน้าเป็นแรง แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของเขาในแต่ละวันนะคะ เขาก็จะหมกมุ่น เห็นไหมคะ น้องหมาตัวนี้ก็จะมีดาว มีดาวอยู่ข้างหลัง ซึ่งจะบ่งบอกว่าคุณเป็นเหมือนดวงดาวของเขาอ่ะ คือเขาอาจจะคิดถึงคุณมากๆในเวลากลางคืนนี่คือจะแบบหมกมุ่น นั่งคิดพิจารณาแต่เรื่องของคุณนะคะ ไพ่ใบต่อไปก็จะเป็น Justice นะคะ เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาอ่ะ จะเก็บคุณเอาไว้ เขาจะไม่มีทางปล่อยคุณไป หน้าไพ่นี้ถ้าเกิดไม่มีการคุยกัน เขาจะกลับมาเอา เห็นไหมคะ ไพ่น้องแมวตัวนี้จะมีความมุ่งมั่นที่อยากจะกลับมาไข ไข ไขแรง เอ่อ จากกล่องใบนี้จะเป็นเหมือน กลับมาหาความสัมพันธ์เดิมๆก็ได้นะคะ ถ้าคุณกับเขาได้มีการจบออกไปแล้ว เขาจะมา เหมือนมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมา ไขความลับในดวงใจของคุณว่าคุณ มีความลับอะไรปกปิดเขาหรือเปล่านะคะ จากไพ่ใบนี้ เขายังอ่านคุณไม่ไม่ครบเลยอ่ะ เออ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ มีความน่าดึงดูด แล้วก็เป็นคนที่มีความลึกลับในสิ่งที่เขามองเข้ามานะคะ เหมือนเขายังอ่านใจคุณไม่หมดเลย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บความลับ นะคะ เพราะจากไพ่ใบนี้จะเป็นกุญแจที่ต้องการมาไขกล่องเห็นไหมคะ เขาอยากจะมา เหมือนเออ เรียกว่าค้นใจคุณอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าหน้าไพ่นี้มีการเดินออกไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นไปได้บาง บางพลังงานนะคะ ที่ได้ตัดจบกันไปแล้ว แต่เขาอะเหมือนเขายังอ่านคุณไม่ครบเลย เขาอยากจะกลับมา เพื่อที่จะมาค้นใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เขายังเห็นคุณเป็น The Sun ของเขานะคะ ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยคุณไปได้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้สำรับกันนะคะ โอ้โห เป็นไปได้นะคะ สิบดาบ คุณกับเขาอาจจะมีการตัดจบกันไปแล้วนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณไม่พอใจในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็น เออ จริง ๆ แล้วคุณน่าจะเป็นคนที่อาจจะเคยใส่ใจเขาก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้คุณได้เดินออกมาแล้ว หลังจากที่คุณพิจารณาว่าเขาไม่โอเคกับคุณอย่างที่บอกไพ่ไพ่ใบหน้านี้นะคะ จะเป็น Judgment ซึ่งมีน้องแมวมีสามดาบเห็นไหมคะ คุณกับเขาอาจจะมีการ เอ่อ น่าจะเป็น เหมือนคนคุยหรือคนที่เคยคุยในอดีตแล้วเดินออกไปนะคะ มีการตัดจบกันไป มีความไม่ถูกใจกันมาก่อนนะคะ คุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ เพราะไพ่ยุติธรรมมันขึ้นได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม ในความสัมพันธ์นี้ คุณเลยเดินออกมาจากหน้าไพ่นี้นะคะ คุณเลยตัดจบเขาออกมา เป็นไปได้ว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ ได้เดินทางออกแยกกันแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันแล้ว อาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว แต่เขาแอบส่องคุณทุกวันทุกเวลาเลยนะ เท่าที่ดูนี่คือกลางคืนหรือโหมดที่เขาว่างจากการทำงาน เช้ามาเขาก็คิดถึงคุณแหละ อะค่ะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ Sunsunnyก็ขอตัวกันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย